ทำไมแฟนคลับหลายๆ คนถึงไม่พอใจรายการ In The Soop ของเซฟ กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ เท่าที่เราเห็นมามีคนบอกว่าเซฟมีรายการ TTT อยู่แล้ว เลยไม่เข้าใจทำไมต้องทำ In The Soop เพราะรายการมันคล้ายกัน ส่วนตัวเราไม่ได้ดูรายการของเซฟ ไม่รู้ว่ารายการเป็นยังไง เหมือนจะเป็นพักผ่อน 2 วัน 1 คืน แล้วก็มี mission ให้ทำหรือเปล่า หากข้อมูลผิดก็ขออภัยด้วย แล้วก็ In The Soop มันต้องเสียตังค์แถมไม่มีซับไทย แต่ In The Soop บางส่วนก็มีฉายฟรีผ่าน JTBC นะ ไม่แน่ใจของเซฟมีไหม แต่ก็ไม่มีซับไทยอยู่ดี จุดนี้เลยทำให้หลายคนไม่พอใจใช่ไหม หรือว่ามีจุดอื่นๆด้วย เช่นรายการนี้เหมาะกับแค่บางทันอะไรแบบเนี้ย อยากลองฟังความเห็นจากหลายๆมุมดู ไม่รู้ว่าแฟนคลับเซฟเคยดูรายการนี้ไหม แต่เราว่ารายการนี้มันเป็นรายการที่ดีจริงๆ ไปดูกันด้านฝั่งความเห็นเลยละกันนะครับผม ความคิดเห็นที่1นะฮะได้ตอบกลับว่า ที่กระหลัดไม่ได้อยากให้มี In The Soop เพราะเรารู้สึกว่าคอนเซปต์รายการมันซ้ำกับคอนเซปต์ TTT ที่เป็นคอนเทนต์หนึ่งในรายการ Going 17 ของเซฟที่มีอยู่แล้ว ซึ่งสนุกมากๆ แล้วก็มีมาทุกปี แถมเป็นรายการที่ดูฟรี มีซับไตเติลตั้ง 7 ภาษาอีกต่างหาก เราเลยรู้สึกว่าทำไมเราต้องเสียเงินอีก ในเมื่อเราเคยได้สิ่งนี้ โดยไม่ต้องเสียเงินเลยด้วยซ้ำ เอาจริงๆนะกระดาษไม่ได้สนใจหรอกว่าคอนเซปต์รายการมันเหมาะกับวงไหน เพราะมันไม่ใช่เรื่องของเรา เราสนแค่สิ่งที่มันเกี่ยวกับวงเราดีกว่า ความเห็นต่อไปนะฮะ หลายๆคนบอกว่า In The Soop เหมาะกับ BTS มากกว่า เพราะวันๆทำเพลงโหมงานหนัก เลยมีรายการให้ไปพักผ่อน แต่ของเซฟมี Going อยู่ตลอด แล้วใน Going คือเซฟเป็นกันเอง เฮฮาไปเรื่อยๆ แล้วยิ่งคอนเซปต์คล้ายๆ TTT ตรงที่ไม่มี mission อยากทำอะไรก็ทำ แถมยังเป็นตัวเองสบายๆ ไม่ต้องนั่งห่วงความเป็นรายการทีวีมาก กระดาษเลยสบายใจที่จะดูผ่าน Going มากกว่า คือถ้าใครดู Going ทุก EP ความสนุกมันไม่ได้อยู่ที่ member หรือ mission แต่การตัดต่อช่วยเพิ่มอรรถรสรายการได้ดีมาก ซับก็ปั่นสุดๆ มีคนเดาว่าน่าจะใช้ทีมตัดต่อเดียวกับ New Journey to the West เลย สไตล์คล้ายกัน ส่วนตัวเราไม่ติดใจอะไรกับ In the Soop แต่ถ้าต้องเสียเงินดูเรา prefer TTT มากกว่า แต่ถ้าต้องเสียเงินดูเราดู TTT มากกว่า อาจจะหาว่าเราอคติก็ได้ แต่รู้สึกว่าไฮไม่เคยทำอะไรใหม่เพื่อเซฟเลย ไม่เคยศึกษากลุ่มแฟนคลับเซฟว่าชอบแบบไหน เซฟเหมาะกับอะไร สิ่งที่ไฮทำให้ตอนนี้คือ BTS ทำอะไรแล้วอีกสักแป๊บให้เซฟทำต่อ ซึ่งเรารู้สึกว่าการรับค่ายอื่นมา แต่ดูแลลวกๆทำส่งๆไป มันเสียความรู้สึกมากๆเลย Going Sep คือ member ช่วยกันคิดคอนเทนต์กันเอง กับ PD ที่คุยกันอยู่ตลอดแค่นั้น ไม่ได้มีตัวบริษัทมาช่วยเลย Official Goods ก็ห่วยและแพงมาก ซึ่งมันไม่ได้เป็นแบบนี้แค่กับเซฟยอจา NU'EST โดนหมดเลย พักหลังด้อมเลยค่อนข้างน้อยใจกับสิ่งที่ไฮทำให้นะฮะ อีกความคิดเห็นต่อไปนะครับผม มีปัญหาเพราะเป็นรายการของไฮมากกว่าสมมุติเล่นๆ ว่าถ้าไม่ใช่รายการค่ายเป็นรายการของช่อง KBS TVN ติ่งคงดีใจแหกปากตื่นเต้นว่าวงตัวเองจะได้ออกรายการใหม่ ตามภาษาไม่ดราม่าเบอร์นี้แน่นอน บางคนโอเวอร์เกินรายการก็ยังไม่ได้ฉาย เพิ่งจะปล่อยมาแค่ทีเซอร์ตอนนี้ มโนคอนเทนต์รายการไปไกล เปรียบเทียบเป็นฉากๆเหมือนรายการฉายแล้ว ไม่ขำตัวเองกันบ้างเหรอ อคติแบบนี้ แต่พยายามอ้างนั่นอ้างนี่ ตามตารางเขาก็บอกตั้งนานแล้วว่าจะมีทุกวงในค่าย ทำไมไม่ค้านตั้งแต่ตอนนั้น ว่าวงฉันไม่เอา ห้ามถ่าย ไม่ต้องมีไปประท้วงหน้าตึกเลย เอาให้สุด บางยูสก็นะ ลากโยงบางทันบ่อยมาก ชอบออกตัวว่า ฉันเคยเป็นอาร์มี่ แต่เลือดวงอื่นเกินครึ่งโผล่มา แต่ละกระทู้ defend ให้แต่ละวงติ่งใหม่ <laughs> หยิกหลังวงเก่าเจอหลายกระทู้แล้ว รายการทำเพื่อบังทันอะไร ของหล่อนเขาก็แยกคอนเทนต์ชัดเจน ถ้าลาน BTS โทโด TXT In The Soop มันชัดมาตั้งแต่ต้นแล้วว่าเพื่อศิลปินทุกวงในค่ายคอนเทนต์ให้ศิลปินไปพักผ่อน มันคือคอนเทนต์ standard ไม่ได้เอื้อให้วงไหนเลย เหมาะกับทุกวง อย่ามโนไปเองลำใหญ่ความเยอะจริงๆ ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ